สวัสดีครับท่านผู้ฟังมาพบกับผมเช่นเคยครับบนช่อง YouTube ช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้เรามาเล่าเรื่องราวกันต่อครับเกี่ยวกับหลวงพ่อจาดซึ่งก็เป็นสี่ขุนพลยอดพระเกจิในอดีตในช่วงสงครามอินโดจีนก็ได้แก่หลวงพ่อจาด หลวงพ่อคงหลวงพ่อจงแล้วก็หลวงพ่ออีครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับต่างๆในสมัยโบราณนั้นก็มีความเชื่อกันอย่างมากมายครับ เล่ากันว่าเวลาค่ำคืนนั้นก็ไม่อยากให้ออกจากบ้านเพราะว่าจะมีสิ่งลี้ลับคอยรังควาน อย่างเช่นพวกเสือสมิง ซึ่งก็เป็นวิญญาณที่ เป็นผู้ที่มีวิชาแก่กล้าแล้วเกิดร้อนวิชาวิชาก็เลยเข้าตัวครับกลายเป็นเสือออกทำร้ายชีวิตคน หรือไม่ก็เป็นวิชาคุณไสย ที่ถูก หมอผีนะครับหรือพวกที่ทำไสยเวททำของใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็พวกผีปอบผีกระสือผีกระหังในสมัยก่อนนั้นก็ยังมีความเชื่อนี้อยู่ครับ รวมถึงพูดผีปีศาจด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้พบกันง่ายๆครับก็เป็นสิ่งเร้นลับนั่นเอง แต่ก็ทำให้ชาวบ้านนั้นก็หวาดกลัวไปตามๆกัน รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการทำยาสั่งด้วย เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ พระคุณเจ้ารูปต่างๆในสมัยก่อนก็ได้สงสงเคราะห์ญาติโยมครับรวมถึงหลวงพ่อจาดด้วยที่ได้ไปปราบ เกี่ยวกับวิชาคุณไสยมากมาย จนให้ชาวบ้านนั้นสามารถรอดพ้นภัยพิบัติไปได้ เรื่องราวเกี่ยวกับ ผีสิงคนครับก็เป็นเรื่องราวที่เขย่าขวัญชาวบางหอยอย่างมากก็คือเป็นชาวจังหวัดนครนายก ซึ่งก็มีความเคารพนับถือต่อหลวงพ่อจาดเช่นกันครับเพราะว่าเคยนิมนต์หลวงพ่อจาดไปทำพิธีมงคลอยู่ที่วัดครับก็มีการทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆทำให้ชาวบางหอย ก็นับถือหลวงพ่อจาดเช่นกัน เรื่องราวเกี่ยวกับผีเข้าสิงคนนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้ชาวบ้านนั้นขวัญผวาไปมากครับโดยเฉพาะผู้หญิงและก็เด็ก เรียกว่ากลัวชนิดที่ว่าไม่กล้าออกจากบ้านเลยทีเดียวในช่วงเวลาค่ำมืด แม้ว่าใครที่จะปวดหนักปวดเบา ก็ไม่กล้าที่จะออกไปเข้าห้องน้ำครับ ก็ต้องอดทนไว้นะครับแล้วก็ ไปเข้าทีเดียวตอนเช้าเลย ชาวบางหอยท่านหนึ่งเนี่ยเกิดโชคร้ายอาจเป็นด้วยข้อกรรมที่เคยสร้างวิบากร่วมกันมา กับคนที่ทำของใส่ ก็เหมือนว่ามีผีสิงครับอาการของคนนั้นก็ เป็นลักษณะคล้ายคนขี้โรค ตัวเริ่มผอมลงเรื่อยๆในตาแห้งไร้แววไม่แจ่มใส เหมือนถูกอำนาจลึกลับบังคับไว้ การกินการอยู่ก็แสนลำบาก ต่อหน้าคนจะแสดงอาการเสื่องซึม ไม่มีพลัง นอนอยู่เฉยๆ แต่ถ้าปลอดคนในตาก็จะลุกวาวโพลงแวววาว มีอาการว่องไวผิดปกติ กินอาหารได้มากอาหารนั้นก็จะเป็นของดิบๆคาวๆครับเช่นเป็ดไก่ที่อยู่ในเล้าเนี่ยก็จะถูกกินเรียบเลยครับบางคนก็เรียกว่าผีปอบเข้าสิงนั่นเอง มีฆราวาสคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจาด ก็เลยเข้าไปช่วยสงเคราะห์ชาวบ้านครับ วิธีการปราบผีปอบก็คือไม่ยุ่งยากอะไร เขามีความเชื่อมั่นศรัทธาในองค์หลวงพ่อจาดแห่งวัดบางกระเบามาก เขาได้นำวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่หล่อเป็นรูปหลวงพ่อจาดมา และนำน้ำฝนมาใส่ไว้ในขัน จากนั้นก็น้อมจิตระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้า คุณบิดามารดาและก็คุณครูบาอาจารย์ก็ได้แก่หลวงพ่อจาดเป็นต้น จากนั้นลูกศิษย์หลวงพ่อจาดก็ได้นำ วัตถุมงคลครับซึ่งเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจาดลงไปส่งน้ำในขัน ด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาต่อหลวงพ่อจาดอย่างมาก เสร็จพิธีแล้วเขาก็ช่วยกันจับบุคคลที่ถูกผีเข้าสิง ก็นำน้ำนี่กรอเข้าไปในปากครับ ไหลลงสู่ลำคอไปสามอึกด้วยกัน ผีตนนั้นนะครับก็รู้สึกว่าจะขัดขืน ในตาสีแดงแวววาวด้วยความอาฆาตมาดร้ายแก่คนที่กรอกน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ลงไป เมื่อน้ำผ่านลำคอไปแล้วครับผีตนนั้นก็ร้อนรนเหมือนถูกน้ำร้อนลวกปาก ดิ้นรนร้องโหยหวนครวญคราง ปากก็แผดร้องแล้วก็ยังกล่าวพยาบาทอาฆาตจองเวรแก่ผู้กระทำด้วย ศิษย์หลวงพ่อจาดคนนั้นเห็นได้ทีก็นำน้ำมนต์ที่เหลือ นำมาผสมลงใน น้ำในโอ่งมังกร อธิษฐานระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าแล้วก็คุณครูบาอาจารย์ก็คือหลวงพ่อจาด จากนั้นก็กระหน่ำเอาขันครับตักน้ำรดลงไปยังร่างของผีตนนั้น วิญญาณผีตนนั้นก็ถูกเสียดแทงเหมือนถูกเสียดแทงด้วยน้ำร้อนครับก็ดิ้นทุรนทุราย เหมือนถูกน้ำร้อนลวก ก็ดิ้นทรมานจากนั้น ร่างคนนั้นก็แน่นิ่งไปพักใหญ่ๆ จากนั้นอาการก็กลับมา เป็นบุคคลที่มีความปกติดีทุกอย่างเลยครับและเรื่องราวเกี่ยวกับยาสั่งเช่นกันครับ หลวงพ่อจาดท่านก็เคยช่วยเหลือชาวบ้านไว้เช่นกัน ก็มีคนถูกยาสั่งคนหนึ่งเนี่ยมีอาการทุรนทุราย อึดอัดแน่นหน้าอกในตาค้างริมฝีปากแห้งผาก ผิวดำคล้ำไม่มีกำลังวังชา อาการเช่นนี้ดูดูเผินๆแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับไข้ป่าหรือไข้มาลาเรียครับ ถ้าใครถูกยาสั่งแล้วไม่แก้ภายในเจ็ดวัน จะต้องตายทันที หลวงพ่อจาดท่านก็ช่วยได้ครับโดยการนำเอาวัตถุมงคลของท่าน มาประกอบทำน้ำมนต์ แล้วให้คนไข้ได้ดื่มกิน คนไข้ก็จะอาเจียนชนิดที่ว่าถอนรากถอนโคน เลือดช้ำๆสีดำๆแดงๆจะทะลักออกมา พร้อมพิษร้ายจนหมดสิ้น หลวงพ่อจาดได้เคยบอกแก่ลูกศิษย์ของท่านว่า บุคคลที่ถูกคุณไสยต่างๆนั้น เป็นด้วยวิสัยของกรรมที่ติดตามกันมาและกระทำกันมาเป็นกรรมเก่าโดยแท้ จึงต้องเกิดมาชดใช้หนี้เวรกรรมต่อกัน กรรมชนิดนี้จะหนีได้บ้างหนีไม่ได้บ้าง ก็คือต้องปฏิบัติกรรมฐาน เป็นพระเป็นเจ้ากรรมมันก็ไม่เลือกด้วยครับถ้าเกิดเป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยก็มีสิทธิ์โดนไสยเวทได้เช่นกันถ้าเกิดว่ามีกรรมต่อกัน เกี่ยวกับวิชา ทางด้านปาฏิหาริย์อภินิหารต่างๆนั้น ก็มีเรื่องเล่าว่าท่านก็เคย มีการทดลองวิชากันครับกับสามคณาจารย์ก็ได้แก่หลวงพ่อจาด หลวงพ่อดิ่ง หลวงพ่อเหลือ ซึ่งสามรูปนี้ชอบพอกันมากในสมัยนั้น อีกอย่างหนึ่งท่านเป็นพระที่มีวัดวาอารามในจังหวัดใกล้เคียงกัน วิชาอาคมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ศึกษามาเหมือนเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าวันไหน มีโอกาสว่างเว้นจากภารกิจสงฆ์หลวงพ่อจาดจะต้องเดินทางไปหาและศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันอยู่เสมอๆมีอยู่ครั้งหนึ่งมีเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาว่าหลวงพ่อจาดหลวงพ่อดิ่งหลวงพ่อเหลือ กำลังนั่งศึกษาวิชาต่างๆด้วยความสงบ เมื่อจิตใจแก่กล้าดีแล้วหลวงพ่อเหลือก็ทดสอบวิชาที่ท่านศึกษามา ก็คือหลวงพ่อเหลือได้ไปเก็บใบมะขามมาได้สามกำมือ เอามาใส่บนพาน แล้วนั่งบริกรรมอยู่ครู่หนึ่ง ท่านหยิบใบมะขามซัดขึ้นไปบนอากาศกลายเป็นตัวต่อบินว่อนเต็มไปหมดเลยครับ ส่วนหลวงพ่อจาดท่านก็ทดสอบวิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมาเช่นกันก็คือ ท่านเอามือล้วงลงไปในย่ามหยิบผ้าขาวในย่ามออกมา เอามือรวบไว้แล้วก็กำไว้แล้วก็บริกรรมพระคาถาครู่เดียวเท่านั้นท่านก็ปล่อยผ้าลงที่พื้น ผ้าขาวนั้นก็กลายเป็นกระต่ายสีขาววิ่งวนไปวนมาครู่หนึ่งก็กระโดดเข้าป่าไปข้างวัดแล้วก็หายไปเลยครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ ของหลวงพ่อจาดครับที่ท่านได้สงเคราะห์ญาติโยมในสมัยก่อน ที่ต้องเจอกับภัยร้ายต่างๆเกี่ยวกับไสยเวทแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับวิชาอาคมซึ่งเรื่องราวนี้วิชาอาคมต่างๆนั้นผมก็เคยได้อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับพระกรรมฐานสายป่าว่าก็ไม่ใช่วิชาที่ทำให้หลุดพ้นครับแต่ก็เป็นการศึกษาไว้ซึ่งหลวงพ่อสิงห์ท่านก็เคยก็เคยศึกษาเหมือนกันครับหลวงพ่อสิงห์ขันตยาคโมท่านก็ได้ให้โอวาทแก่ลูกศิษย์ว่าศึกษาไว้เพื่อเป็นการสงเคราะห์ญาติโยมแต่ไม่ได้ให้ไปยึดติด เพราะว่ารู้ไว้ก็เป็นการดีกว่าไม่รู้แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องค้นหาเส้นทางหลุดพ้นนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับก็มีเรื่องราวสั้นๆเพียงเท่านี้เกี่ยวกับหลวงพ่อจาดครับผมก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับครูบาอาจารย์รูปต่างๆอีกมากมาย มาเล่าให้ท่านได้ฟังครับสามารถกดติดตามผมได้บนช่อง YouTube ช่องนี้เลยครับช่อง FaithThaiStory ครับแล้วก็ติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ครับที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ